ขึ้นรูปเป็นจานภาชนะได้เลย จ้ะ ทุกอย่างที่ใช้นี่ก็จะไม่มีสารเคมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกระดาษแผ่นนี้บางครั้งหนูอาจจะผสมใบเตย
อืม
ผสม ผิวมะกรูดหรืออะไรที่เป็นอาสมุนไพรของชุมชนนะคะ
อื ม
ลงไป
ไม่
อันนี้หนู reuse ใหม่ ทุกครั้งที่อาจจะมาใช้แล้วก็
เราจะมาเราไปรีไซเคิลได้หมดเลยใช้ได้หมด
ใช่ หนูก็เหมือนว่าเอากลับมาใช้อีก
อ่ะเยอะแล้วอย่างกรณีที่แจกให้พี่นำไปใช้ที่บ้านอ่ะ
ครับ
การทำความสะอาดทำไงอ่ะ
ทำความสะ
อันนั้นหนูปั๊มใหม่อันนั้นหนูปั๊มใหม่
ไม่ไม่ในกรณีที่ไม่มีเครื่องปั๊ม
ไม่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 เหมาะสม
ใช้แล้วทิ้งอ๋อ
หลักหลักการใช้ก็คือเอาใบตองไปรอง
เอาไปตองมารองใช่
ใช่
แล้วก็ไปใช้
อ๋อ
ใบตองออกแล้วเอาที่เอาเอาที่เอาเอาทิชชู่มาเช็ด
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ เออ
ถ้าใช้
ใช่
ถ้าเกิดในกรณีที่
ใช้ไปลอกไปตากแดด
เออ
มันเปื้อนเปิดอะไรเงี้ยหนูก็ไม่เอาหนูก็ทิ้ง
หลักการไม่ยาก
แล้วงั้นพี่ก็
ปุ๋ยไป
เคลือบอ่ะ
อ๋อ
ต้องต้องลงคล้ายๆมันเคลือบมาเลยอะ
แต่ถ้าให้สวยงามก็เอาจะเล็กไปทาเคลือบ
ใช่เคลือบ
เป็นเคลือบเสีย
ความจริงแล้วเขามีสารนะ
แต่เวลาใช้ก็อย่าไปใช้โชว์
มันมัน
คะสาร
เสีย
มันมันมันจะมีอะไรเรียกกู๊ดเอ
ตัวที่มันเป็นสารเคลือบที่แบบว่าให้ความมันแล้วก็สารไม่ให้มันรั่วไหลอะค่ะแต่สารตัวนั้นคือราคาค่อนข้างแพงและอยู่กับเราได้ไม่นาน
อะไรนะไอ้กู๊ดอะไรนะกู๊ดอะไร แบบแบบประเภทแบบแฉลกที่แบบเป็นทาแบบของอาหารกินได้อะ
อ๋อ อ๋อ
มันจะมีอยู่
คล้ายๆคล้ายๆยูนิเทนอย่างเงี้ยเหรอ
แต่
ใช่พี่เห็นไหมจานกระดาษทำไมมันมีมันๆนั่นแหละต้องเอาพวกนั้นไป
อ่ะมันจะอยู่ที่ว่า
ตัวตัวตัวเชื่อมประสาน
ทา
ใช้ตอนที่เวลาหนูจะประสานเยื่อเพราะว่าเยื่อ
ถ้าจะใช้ต่อ
เขาเรียกว่าอะไรนะคำเกล็ดหรืออะไรนะใช่ป่ะคล้ายๆงั้นอ่ะ
ของเราอ่ะ มันมัน มันเป็นแผ่นบางนะคะเวลา
เอ่อเขาเรียกแต่ในกู๊ดเลย
มันจะตัดขึ้นหนูก็จะใช้กาวตัวนี้
ไอ้น้ำยาเคลือบเคลือบ
นี่ตอนตอนนี้เทรนเทรนพวกนี้ดีมากเลยนะเทรนพวกนี้ตอนนี้กาบหมากต้องนำนำเข้าจากจากพม่า
เดี๋ยวหนูทำให้ดู
อืม
พม่าเอาเอาอาทิตย์ประมาณสิบกว่าหนึ่งพันสิบล้อ
เนี่ยกาบหมากอะนะแถวแถวสมุทรสาครสมุทรสงครามอ่ะเขาเอาไป
เอาเข้าจากกาจิงขอน เนี่ย
เอาไปห่อไอ้กะละแมอะแล้วเขาเอาไปเผา
ตอนนี้เอาเอาเอาเยอะมากตอนนี้ กาบหมาก
อ๋อ
โอ้ยหอมมากเลย
เนี่ยเพราะว่าเป็นเทรน โรงงานที่อยู่สาครต้องการซื้อหมดเลยนะครับ
เออใช่แต่ก็ที่สมุทรสาครสมุทรสงครามอะกาบหมากนี่เขาเอาหมดเลยเพราะเพราะเขาเอาไป
เอาหมดเลยครับ กาบหมากหมดเพราะว่าตอนนี้ซื้อ หลักมาจากพม่า
อ๋อ
เพราะพม่ามันกินกินหมากคนไทยไม่ไม่ไม่กินหมากแล้ว
กาบไผ่
อ่า
ก็ไฟต้องมาต้องมาย่อยก่อน
กับไข่ก็มีค่ะส่วนมากหนูจะทำกับไข่
มันมันเล็ก
เออมันมีมันมีใบใหญ่ๆที่ด่านช้าง
ใบใหญ่ของ ของพวก
นี่
ทางทางทางมนด้วยนั่น
อ่าตอนนั้นพูดน้ำร้อน
อืม
อันนั้นที่นั่นเขาก็ทำกาบไผ่ แบบเนี้ย
จากกาวตัวเชื่อมประสาน ครับช่วยหนาขึ้น
อันนี้เราเราไม่เราไม่ทำเป็นขายอะเราทำเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็มาทำกิจกรรมจะมากเพราะมันต้นทุนมันไม่คุ้มไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ เออใช่ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างกระดาษแผ่นหนึ่งอ่ะค่อนข้างใช้เวลานานนะคะถ้าเกิดทำ
ถ้าไม่มีเครื่อง
พี่อีกตัวนะพี่ทุกคน
ขาย แต่มีคนซื้อนะคะกระดาษ
ครับ
เล็บคุดใบใหญ่ใบกลม
แบบนี้นักศึกษาซื้อไปเยอะมาก
สามารถทำแทนจานรองได้เลย
อันนี้เครื่อง
ปลูกได้เลยเล็บคุดใบใหญ่ใบกลมอ่ะที่เป็นถ้วยใหญ่ประมาณนี้
อืม
ปลูกได้เลยแล้วก็
ใบใบเล็บคุดอะ
เล็บคุดครับเป็นใบใหญ่เลยใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยใหญ่ประมาณนี้เกือบเท่านี้
อ่ะแล้วใบนั่นแหละหัวหน้าใบ
หนึ่งใบก็ตัดมาเลยแล้วก็ใส่กล่องปูด่าง
ใบพลูด่างอ่ะ ใบพลูด่างที่มันใหญ่ๆเลยมันมีนะ
มันมันไม่มัน
มันถ้าถ้ามันต้องมีเยื่อ
มันขึ้นแล้วมันใหญ่ๆ อ๋อ
เล็บคุดเนี่ย
ให้ยืดมันยืดได้
ใบเล็บคุดเนี่ยบางคนก็กินได้ด้วย
อ๋อเหรอคะอ๋อ
เล็บคุดใบใหญ่นะไอ้
วันนี้ท่านเกษตรจังหวัดสุพรรณนะครับพี่วันชัยได้มาดูที่
ใบใหญ่มาก
วิสาหกิจชุมชนตำบลบ้านแหลมของเรานะครับ
ใบใหญ่
ว่าเป็นไงบ้าง
เล็บคุดนั่นแหละปกติที่เขียวเหมือนกันแล้วก็ใบใหญ่มากแล้วก็วางแก้วได้วางเบรกได้เอาช้าอยู่ที่ผสม
อ่าเป็นอันนี้จะเป็นระดกมาเลย